อาหารเที่ยงวันนี้คืออะไรเหรอ
เมื่อกี้เพิ่งจะกินอาหารเช้าไปเองไม่ใช่เหรอ
คิดเรื่องในอนาคตมันไม่ดีตรงไหนอะ
ฉันที่เป็นคนทำอาหารด้วยสิ นานๆทีก็อยากพักเหมือนกันแฮะ
นี่หมายความว่าระหว่างนั้นจะไม่มีอาหารอย่างนั้นเหรอ อยากกินอาหารที่เจ้านายทำจังเลย
ทำอยู่แล้วนะ แต่ว่าพอทำอาหารบ่อยๆมันก็มีเบื่อบ้างแหละนะ แบบว่าอยากพักบ้างนะ
ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะแต่อาหารของเจ้าก็มีแค่เจ้าเท่านั้นที่ทำได้นะ
นั่นสินะ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ที่ฉันอยากบอกก็คือฉันอยากจัดบาร์บีคิวปาร์ตี้ที่แค่ย่างเฉยๆก็พอบ้างต่างหากล่ะ
บาร์บีคิวอย่างนั้นเหรอหมายถึงเนื้อเสียบไม้ก่อนหน้านี้เหรอ
แล้วก็มีเนื้อกับผักที่ย่างบนตะแกรงและยากิโซบะปิดท้ายด้วยนะ
ทำซะ
ฮะ
ผักจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะแค่มีเนื้อย่างอยู่บนตะแกรงก็พอแล้ว
ถึงจะเป็นแบบนั้น แต่มันไม่มีเตาบาร์บีคิวนะสิ ไปขอให้ช่างตีเหล็กทำให้ได้หรือเปล่านะ
ไอ้โรงงานของเราไม่ได้มีเพื่อทำของแบบนั้นนะเข้าใจไหม
เยอะชอบทำอาวุธนะเยอะบ้าแน่ขอโทษครับ
เฮ้ย ลิขสิทธิ์
มาหาสินะครับ
เนี่ย
จริงจัง
มีชื่อเสียงใน
งานเรียบร้อยนะ
เพราะดรันมีชื่อเสียงในฐานะเมืองดันเจียนนี่นะ โรงตีเหล็กในเมืองก็คงจะมีความภาคภูมิใจในการทำอาวุธสำหรับต่อสู้กับสัตว์อสูรกันอยู่นะครับ
ก็เลยไม่ทำของที่ดูไม่จริงจังอย่างอุปกรณ์ทำอาหารสินะครับ
เจ้าของโรงตีเหล็กส่วนใหญ่เป็นดอฟนะแล้วก็มีความเป็นช่างสูงกันทั้งนั้นนะฝีมือการทำงานดีอยู่ก็จริง แต่ก็หัวแข็งและใจร้อนกันแถมยังชอบเหล้ากันเกือบทุกคนด้วยนะพอได้เหล้าดีๆมาก็มักจะทิ้งงานกันทำให้ลำบากใจสุดๆเลยครับ
โอ้เหล้างั้นเหรอ
ครับ ถ้าให้เหล้าพวกเขาแทนเงินค่าจ้างก็อาจจะทำให้คุยง่ายขึ้นก็ได้นะครับ นี่ครับค่าของดรอปจากดันเจียนที่รับซื้อเพิ่มครับ เชิญตรวจสอบได้เลยครับ
โทษทีนะ อาหารเที่ยงเอาเป็นยากินิคุด้งเนื้อไวเวิร์นแบบง่ายๆแล้วกันนะ
โอ้แรงอ่ะ
ของแบบนี้มันอร่อยสุดๆไปเลย
ส่วนฉันก็ เปิดเนซูเปอร์ เอาเป็นของที่แรงระดับหนึ่งดีกว่าแฮะ ถ้างั้นก็ต้องเอาเป็นวิสกี้สินะ ได้ยินมาว่าช่วงนี้วิสกี้ผลิตในประเทศกำลังฮิตเลย เพราะมันมีกระแสไฮบอลด้วยนี่นะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยพลังกายลดลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า นาที พลังเวทเพิ่มขึ้นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า นาที
俺の町に落ちてんじゃね
ยังไงล่ะ ถ้างั้น ก็ลองขอ
俺の町に落ちてんじゃねえ。
เออผมอยากสั่งทำของหน่อยนะครับ
俺の町に落ちてんじゃねえ。
เออ ช่วยฟังก่อนได้หรือเปล่าครับ ขนาดใหญ่ประมาณนี้ และลิ้นชักตรงนี้ก็เอาไว้ใส่ถ่าน ตะแกรงข้างบนเอาออกได้ ไม่เขียน
俺の町に落ちてんじゃねえ。
ได้นะ ผมโดนมาหลายที่แล้วล่ะครับ ช่วยฟังอีกสักหน่อยได้หรือเปล่าครับ ช่างใหญ่ชอบเหล้าหรือเปล่าครับ มีของแบบนี้อยู่
俺の町に落ちてんじゃねえ。
地上人ども覚悟しろ。我は地底王。
หนึ่งสองแปดจ้า <coughs> จะหมดกี่ใบเนาะ
อาวุธลับสำหรับเผ่า
อืม ก็ดูยังไงเป็นภาษา
นอกจากเงินค่าจ้างแล้ว
เห็นเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าภาษาจีนน่ะ
ห้ามบ่นด้วยนะครับ
<laughs> งง น่าจะเป็นสิบใบมั้ง จองมา <coughs> ได้ก้อนหินเหรอ
จะทำเสร็จ
俺の町に落ちてんじゃねえ。
เข้าใจแล้วครับ
สู้อยากยิงปิ้วปิ้ว
俺の町に落ちてんじゃねえ。俺の町に落ちてんじゃねえ。
สุ่มเสร็จ สรุปเสร็จ ไป ไป TikTok ต่อ ปกติ stream TikTok
俺の町に落ちてんじゃねえ。
TikTok คนดูเยอะ YouTube YouTube แทบไม่ไม่ใช่แทบไม่มีคนดูเลยอะ stream วันพันแมน
俺の町に落ちてんじゃ
TikTok คนดูเก้าสิบคนหนึ่งร้อยคน stream YouTube คนดูหนึ่งคนศูนย์คนหนึ่งคนศูนย์ศูนย์คน <laughs> คนละเรื่อง ใน TikTok เป็นร้อยเก้าสิบหนึ่งร้อยตอบไม่ทันคอมเมนต์
私は怪人協会参謀役のギョロギョロと。
ทำไมมา stream ใน YouTube มันบันทึกไม่ได้อะ TikTok มันบันทึกไม่ได้
町に落ちてんじゃ
พอลง stream แล้วมันดับไปเลย ลูกแก้วออกมาแล้ว ออกมาตัวที่ร้อยสี่สิบเอ้ย ที่จริงถ้าไม่เอา passive ขั้น ขั้นสองก็ได้ ก็ได้ร้อยสี่สิบเป๊ะเลย ปลุกตื่นก่อนแล้วกัน ปลุกปลุกปลุกตื่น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 
怪人主体の新世界が形成されるのだ。
จงตื่น <laughs> จงตื่น ซองจินอู จงตื่น <coughs> ปกติ <coughs> อิโชกาอูอูอิโชกาปินีโวอูอูอูสามเม็ดสองเม็ดว่ามีใจเววีไฟอิโชกาสุ่มยังไงก็ได้ให้ได้ลูกแก้วอีกเม็ดหนึ่งอิโชกาปินี ไม่ออกก็การันตีที่สามร้อยเหรอ ร้อยร้อยเท่าไหร่อ่ะ น่าจะหมดสามร้อยใบมั้ง <coughs> เฮ้ย หนึ่งสองอ๋อใช่ โอ้ไม่เอาสามร้อยใบน่ะ นี่คือตัวละครตัวแรก ที่สุ่มเกินร้อยแปดสิบใบ โอ้ yes สองร้อยใบ อีกร้อยใบเหรอ โอ้จะโดนสามร้อยใบไหมเนี่ย ห้าร้อยแปดสิบใบจะเหลือสี่ร้อยแปดสิบใบหรือเปล่า โอ้โหตัวดำหายเยอะอยู่นะจากร้อย ร้อยเจ็ดสิบใบเหลือสี่ร้อยแปดสิบใบเลยเหรอ
私は怪人協会参謀役のギョロギョロと。
แม่งเอ้ยไม่มีใครดูเลย <laughs> YouTube ไม่มีใครดูเลยวะไม่เหมือน TikTok
俺の町に落ちてんじゃねえ。
บนตัวไก่ยักษ์ของพาทริสทาเข้าไป ทาเข้าไป ทาเข้าไป
ขอก้อนหินนะสามร้อยใบก็ขอก้อนหินน่ะ ไม่เอาลูกแก้วนะเดี๋ยวเกินลูกแก้วมาเม็ดนึงอ่ะ
ก็เอาไม้เสียบปิดไว้ไม่ให้ล้นออกมา
น้ำมันประกอบ โอ้ออกมา เท่าไหร่เนี่ยสองร้อยห้าสิบใบ หมดไปสองร้อยห้าสิบใบ
กับแก้วสามใบให้หน่อยสิ
หรอ อีกห้าสิบใบเราจะได้ลูกแก้วกับเศษโอ้ไม่เอาเปลือง พอพอพอ สองร้อยห้าสิบใบ สองร้อยห้าสิบใบ หัดลูกไฟสี่แต้มสี่แต้มเองเหรอ ตัวเนิร์ฟเหรอ ทุกรอบ และหัก ทุกรอบ โอเค เจอกันที่ TikTok นะจ๊ะ ลาจามาต่อบูเต หมดไปสองร้อยห้าสิบใบ สู้อยากยิงปิ้วปิ้ว อีโชกาอูอูอีโชกาปินีโอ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  ว่ามีใจ อีโชกาอูอูอีโชกาปินี